ซาลาเปาไม่สุก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meaykaii นะคะ ก็คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว SUZHOU กันนะคะคือจะไปแบบ one day trip เช้าเย็นกลับค่ะ ก็คือเราจะเดินทางด้วยการนั่งรถไฟความเร็วสูงค่ะ จากสถานีหงเฉียวนะคะ ก็คือไม่ใกล้มอมาก แต่ว่าก็คือใกล้ที่สุดแล้วก็คือจากมอไปสถานีประมาณ 40 นาทีแล้วก็จากสถานีนี้นะคะไป SUZHOU ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราจะ flashback ไปตอนที่ถึงสถานีนะคะว่าระหว่างทางเป็นยังไงบ้างค่ะ ที่การมาค่ะทุกคนควรมาถึงสถานีรถไฟก่อนเวลาออกเดินทางนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าคนมันเยอะมากเดี๋ยวเราจะ search วิดีโอให้ดูนะคะว่าแบบคนมันเยอะแบบเยอะมากๆเหมือนแบบสนามบินหลายเท่าเลยอะไรพอมาถึงนะคะ เราก็ต้องมองหาเช็คอินที่แบบว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ เพราะว่าเราเป็นต่างชาตินะคะ ไม่มีบัตรประชาชนจีนไม่สามารถสแกนเข้าเองได้ค่ะ ต้องหาช่องที่มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็ให้เขาไปตรงนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะแบบมีคนจีนแทรกอะไรแบบทุกคนก็ต้องสู้เขาค่ะอย่าไปยอมเสร็จปุ๊บพอเข้ามาใช่ไหมก็เป็น gate แหละแล้วก็แบบมองหา gate ตรง boarding ว่าแบบว่าเราขึ้นประตูไหนเสร็จปุ๊บเราก็ไปรอนะคะก็ตรงนั้นก็คือจะมีแบบร้านอาหารมีอะไรแบบเนี้ยแบบปกติเยอะแยะเลยแล้วก็การมาครั้งนี้นะคะ เราจองตั๋วกับ trip.com ค่ะ ราคาไปกลับรวมแล้วนะคะ ประมาณ 500 บาทไปเดินทางก่อนนะคะ แล้วถ้าถึง SUZHOU เมื่อไหร่จะมาเปิดคลิปอีกทีค่ะ เจอกันค่ะ
โดนคุมกำเนิดมากทริปนี้ พัง เราออกประตูนี้นะคะ ทุกคนออกมาแล้วก็เลี้ยวขวา ต้องเดินทางไปผิงเจียงลู่คนก็คือเราไม่สามารถใช้แบบบัตรใต้ดินที่เราใช้ที่เซี่ยงไฮ้ได้เพราะมันคนละเมืองกันเราก็เลยต้องไปกดตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้บัตรแบบนี้มาอุ้ยน่ารักอ่ะคนละลายเลย นี่มีหลายลายเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปก็คือแล้วก็ใต้ดินที่เนี่ยทุกคนมันจะแบบทุกที่จะตรวจกระเป๋าจริงจังแบบนี้เลย ต้องตรวจแบบนี้ นี่นะคะเราไปตรงนี้เดี๋ยวนั่งไป
โอเคค่ะทุกคนก็สรุปอีกแล้วนะคะคือเมื่อกี้พอเรารถไฟความเร็วสูงใช่ไหมเราก็ไปรถไฟใต้ดินสาย4นะคะแล้วก็นั่งมาสองสถานีชื่อสถานีก็คือตามนี้เลยแล้วก็มาเปลี่ยนสายนะคะ ไปสาย1แทนแล้วก็นั่งต่ออีก2สถานีค่ะ ตอนนี้รถก็ยังไม่มานะคะ ระยะเวลาเดินทางทั้งหมดก็ประมาณ 40 นาทีได้ เดี๋ยวพอเราถึงตรงแบบ SUZHOU ของจริงแล้ว เราจะให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงตรงแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็คือผิงเจียงลู่ คือพอเราออกมาใช่ไหมแล้วก็ออกทางออก3เสร็จปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายออกมาเลยนะคะ เดินตามทางมาได้เลย แล้วก็จะเจอ feel แบบบ้านสมัยก่อน จะเป็นซอยนี้แล้วก็เข้ามาได้เลย แล้วตรงนี้มันก็มีคน feel แต่งตัวกัน นี่ค่าฉันมา คนเราจะมาแต่งตัวเป็น ยา แต่งตัวเป็นสาวจีนโบราณกันนะคะ แต่ตอนนี้เราก็คือเลือกร้านอยู่ว่าเอาร้านไหนดี ซึ่งราคามันก็แบบแล้วแต่ราคาแล้วแต่ชุดว่าเครื่องผมอะจะเยอะไหมแล้วก็ชุดแบบเวอร์วังแค่ไหน เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันพอถึงร้านแล้ว นี่ก็คือถนนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านแต่งตัวเต็มสองข้างทาง เราสามารถเข้าไปเลือกได้ราคามันประมาณ 500 บาทแต่ชุดผมหน้า ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือเราเดินสำรวจแบบตลอดเส้นทางแล้วเส้นทางที่มีชุดเสื้อผ้านะแต่ว่ายังไม่ถึงผิงเจียงลู่ที่เราจะไป แล้วก็มีเสื้อผ้าประมาณ 4-5 ล้านเท่าที่แบบว่าเห็นแบบผ่านๆอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้ก็คือเดินไปส่งหนุ่มๆมาแล้วนะคะ เดินไปส่งหนุ่มๆให้เราที่ร้านกาแฟเพราะว่าสาวๆจะไปแต่งตัวกัน ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านเดิมที่เราไปกันค่ะ ที่ร้านมันจะอยู่แบบนี้เราก็เข้าไปถามราคา เท่าไหร่ นี่ชุดนี้ร้านนี้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังลังเลระหว่างชุดนี้กับ ชุดนี้
เหมยแรกชุดนี้
จริงเหรอ มันจะจืดไปปะ
หรือว่าอยากจะแบบหรืออยากจะเหมยฮัวก็เหมยฮัวเลย
ตอนนี้เราเลือกชุดมาแล้วนะคะทุกคน
เลือกเป็นชุดนี้
ว้าว ตอนเราก็ใส่ชุดกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนกำลัง เลือกรอคิวทำผมแต่งหน้าอยู่ ทุกคนคือเมื่อกี้พอเราแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จใช่ปะแล้วเราอะเลือกพัดแล้วก็มีพัดอันนี้แล้วก็มีพัดอีกอันหนึ่งใช่ปะเสร็จปุ๊บเราอะกำลังเลือกหน้ากระจกอยู่แล้วสรุปหน้ากระจกอะมันเป็นแบบมีคนกำลังนั่งรอคิวอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมองเว้ยแต่แบบว่าก็ไม่กล้าหันไปมองไงเหมือนกับคนที่นั่งอยู่หน้ากระจกนั่นแหละมองเราแต่ก็คือคิดว่าแบบเขาอาจจะมองเฉยๆเพราะว่ามันตรงข้ามหันหน้าเข้าหากันนึกออกปะเสร็จปุ๊บเราก็ได้ยินคนเขาพูดว่าแบบเก้าชุทาเก้าชุทาอะไรเงี้ยแล้วแบบเก้าชุทาอะไรว่าแบบแปลว่าแบบบอกเขาบอกเขาอะไรเงี้ยนี่ก็เลยหันไปมองหน้าเขาเหมือนกับเขาเป็นเพื่อนกัน3คนอะไรเงี้ยนั่งอยู่นี่เลยหันไปแล้วเขาบอกว่าอันนี้สวยกว่าเออกับว่าเขาแบบคุยกันว่าแบบอันเนี้ยสวยกว่าให้แบบบอกเราอะไรเงี้ยน่ารักมากแล้วก็เลยได้อันทัดอันนี้มานะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่เขาก็ถ่ายแบบนี้กันหมดเลยสวยมาก ตลาดนัดโบราณ มีร้านค้าเยอะแยะมากมาย
ว้ายผีเสื้อบินต่ำจัง นี่ร้านค้าเต็มเลย ว้าว คือมาถ่ายรูปกัน ทำคอนเทนต์ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวกินนะคะ เพราะหิวมาก แล้วถึงร้านอาหารเราจะถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ เรากินร้านนี้นะคะ ค่ะเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารกันค่ะตอนนี้ เราก็กำลังจะเทชาเปล่า น้ำร้อนนะคะร้อนมากที่จีนที่นี่ก็คือทุกร้านอาหารเป็นน้ำร้อนหมดเลยงงไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่นะคะอันนี้ก็คือบะหมี่ปู แล้วอันนี้ก็คือหมูแดง อันนี้ก็คือไก่ทอดเหมือนทางซูอยู่
我读不懂
อันแรกก็เป็นเสี่ยวหลงเปานะคะแล้วอันนี้ก็คือวุ้นเส้น บะหมี่ปูอีกแล้ว เพราะว่าเราคนเยอะนะคะ ก็เลยสั่งมาบางอันก็คืออย่างละสอง เอ๊ มื้อใหญ่อีกแล้วค่ะ ว้าว คนมุมที่สวยก็คือไปนั่งตรงนั้นนะคะ สวยมากมาแบบตอนประมาณ 4-5 โมงท้องฟ้ากำลังสวยเลย แล้วก็อันเนี้ยคือร้านที่เราซื้อชุดใช่ไหมเอ้ยเช่าชุด แล้วก็สะพานตรงนี้สะพานอยู่ข้างหน้าร้านเลยค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วนะคะ ข้างหลังตรงนี้เป็นแบบว่าขายของกินเล่นกันเดี๋ยวเราจะพาไปกินค่ะว่า เป็นยังไงบ้าง โอ้ยมันมีอาหารแมวด้วย แต่ว่ามันจะกระโดดออกมา ว้าอันนั้นนะคะที่ทำคือมันเขาบอกว่าอร่อยกันเดี๋ยวเราจะลองว่าเป็นไง ว้าวทุกคนน่ากินมาก ได้มาแล้วนะคะทุกคน8หยวนประมาณ40 บาท อันนี้ก็คือพุทรานะคะ แล้วก็มีแป้งแล้วข้างในก็คือจะเป็นไส้ถั่วแดง เดี๋ยวเราจะลองกินกัน ขนมแข็ง ถั่วแดงหวานๆ อร่อยดีนะคะ เดี๋ยว ไปกินอย่างอื่นกัน นี่มาฉันมาแมวจุน โอ้ ทาเฮอจิ๋ว ว้าว อันนี้ขนมกุ้ยหวาเกา น้องมิมี่บอกว่าอร่อยมากควรลองสุด
เปล่า เขาบอกว่าให้ลองมานี่
ๆอ๋อคนอื่นบอกว่าให้ลองมานี่ ก็คือ6ชิ้น15หยวน นี่
ชื่อควายเลยมา
เดี๋ยวเราจะมาลองกัน นี่นะคะทุกคนก็คือมีสองไส้ ไส้นี้ไส้อะไรนั้น มิมี่
น่าจะกุ้ยหัวนะถ้าเขาจำไม่ผิด
กุ้ยหัวคืออะไร
กุ้ยหัวเหมือนเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง
เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง
ไอ้ที่เขาโรยๆอ่ะกุ้ยหัว
อ๋อโอเคนี่นะคะไส้ข้างในเป็นแบบนี้จะมาลองชิมนะคะเป็นกุ้ยหัวก็คือเป็นดอกไม้ที่มันโรยอยู่ข้างหน้า หุยตื่นเต้นก็คือดูจาก รูปลักษณ์แล้วน่าจะหนุบๆเราจะมาลองกินกัน หนุบๆอุ่นๆ เหมือนขนมอะไรสักอย่างอ่ะ มันแบบมีความแบบฝืดๆอ่ะฝาดๆอ่ะ แต่มันนุ่มอ่ะ แต่ texture มันอ่ะ
อร่อย
เหมือน
อร่อย
ซาลาเปาไม่สุก
เออแอบขายนิดนึง
เหมือนซาลาเปาไม่สุก feel like แบบนั้น
แป้ง มันอะ
โอเคค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปกินอย่างอื่นแล้วจะมาถ่ายใหม่บรรยากาศตอนเย็นนะคะ feel like จูเจียเจียวมาก ไม่แน่ใจว่าตอนลงคลิปนี้เราจะลงคลิปไปเที่ยวจูเจียเจียวหรือยังแต่ว่าจูเจียเจียวก็คือเป็นเมืองโบราณอีกเมืองหนึ่งเหมือนกันที่แบบอยู่ในเซี่ยงไฮ้ ทุกคนเรา warp มากันที่ตึกแบบ ตึกนี้มันคือตึกนี้ที่แบบว่าสูงมากแล้วก็สวยมากคนมาถ่ายรูปเยอะมากนะคะ เราจะให้ดูอีกรอบ นี่เราไม่มั่นใจว่าชื่อตึกอะไรเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อตึกไว้ให้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีแล้วก็คนเยอะมากตอนนี้ มันเป็นชื่อห้างนี้นะคะ ปักหมุดมาได้เลย มันคือห้างนี้เลยทุกคนห้างใหญ่มาก นี่ ว้า รู้สึกว่าเขาแบบจะถ่ายกันเสยๆซูมๆแบบนี้นะคะ นี่ต้องถ่ายเสยเท่านั้น เตาอัน ทุกคนก็คือที่เราถ่ายเมื่อกี้มันแบบไกลเกินไปมันก็ต้องแบบแหงเนี่ยอะไรนะมันไม่ใช่ใช่ไหมเราก็เลยเดินมาฝั่งตรงข้ามนะคะ ด้วยการมุดรถไฟฟ้ามา เดี๋ยวจะให้ดูว่าตรงนี้วิวเป็นยังไงบ้าง ว้าวนี่ไงตึกอยู่ข้างหลังคือเราก็มองอยู่ว่าแบบว่าตึกอยู่ไหนแล้วแบบเมื่อกี้พอกำลังจะเก็บกล้องอะแล้วก็เห็นว่าตึกอยู่นี่โอ้ ตึกอยู่นี่นี่เองนี่ให้ดูตึกชัดๆอีกรอบ นี่มาก นี่นะคะ เมื่อกี้ก็คือเราอยู่ตรงนั้น ใช่ไหมแล้วเราก็ลงใต้ดินมา แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แทน นี่ อันนี้ก็คือ วิวนะคะ เหมือน feel like แม่น้ำฮันสุดๆเอา
หรือว่าจะเดินไปหาอะไรกินที่ห้างฝั่งตรง
โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ กับทริป SUZHOU ทริปนี้นะคะ ก็คือสู้ชีวิตกันมากนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าอยากถ่ายรูปอะไรเงี้ยแนะนำเป็นเย็นๆดีกว่า แล้วก็แบบว่าไม่ต้องกลัวแบบว่าจะเช่าชุดไม่คุ้มทั้งวันอะไรเงี้ยเช่าแค่ตอนเย็นไปแล้วก็ถ่ายแค่ตอนนั้นสวยกว่า แล้วก็ร้อนน้อยกว่า ตอนกลางวันอะไรเงี้ยก็จะไปเดินดูของกินอะไรอย่างอื่นเอาก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปเกี่ยวกับจีนมาแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย